สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของแชร์โพสต์ของ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะครับเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ spesmm ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอนี้จะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมก็เลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยเลื่อนลงมาด้วยจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook เพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้ได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมเข้าที่บายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนในส่วนของลิงก์ได้เลยนะผมไป copy ลิงก์โพสต์ดินเพื่อจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะผมเป็นโพสต์นี้นะผมก็อย่าลืมปรับโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะผมกดปุ่มแชร์ตรงนี้นะผมมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะครับยอดแชร์ผมอยู่ที่1แชร์นะครับกดวางลิงก์ได้เลยใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100แชร์แล้วกันนะผม แล้วกดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดแชร์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดแชร์ของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากเลยนะผมก็ไม่ถึง5นาทียอดแชร์ผมก็เพิ่มขึ้นมาตามที่สั่งซื้อเลยนะครับอันในส่วนของสุดท้ายผมต้องขอฝากเว็บไซต์ spesmm ให้กับเพื่อนๆด้วยนะผม